แห่โฟกัสจุดนี้ ขวัญอุษามณี แปลงโฉมเป็นตุ๊กตา สมฉายาบาร์บี้เมืองไทย เรียกว่ากำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเหล่าคนดังที่ขอแปลงโฉมเป็นตุ๊กตาแสนสวยในวัยเด็กอย่างบาร์บี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาว ขวัญอุษามณี ไวยทยานนท์ โดยล่าสุด ขวัญอุษามณีก็ได้โพสต์คลิปการแต่งตัวและแต่งหน้าแบบจัดหนักจัดเต็มตามฉบับตุ๊กตาบาร์บี้ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ เปลือยให้เห็นหน้าสดกันทุกขั้นตอนกันเลยทีเดียว งานนี้นอกจากยอดไลค์จะกระหน่ำเข้ามาอย่างรัวๆแล้ว แฟนๆ ต่างพร้อมใจกันพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า ขวัญอุษามณีคือ number one สมกับฉายาบาร์บี้เมืองไทย ที่ยังไม่มีใครสามารถมาโค่นล้มได้จริงๆ